ตรวจสุขภาพเพื่ออะไร
อืม
1 เราต้องหาคำว่าภัยเงียบ
อืม
ในร่างกายของเรามันมีภัยอะไรหรือเปล่าที่ทำให้เราเป็นโรคในอนาคต เช่นเบาหวานไขมันความดันเอาง่ายๆเลย
อืม
เพราะโรคพวกนี้มันใช้เวลานานกว่าจะแสดงอาการเป็นโรค ตอนแรกๆเนี่ยไม่มีอาการซะด้วยซ้ำแต่การตรวจสุขภาพเนี่ยมันจะอาจจะดีเทคได้หรือทราบได้ว่าเอ๊ะคุณมีความเสี่ยงนะ แล้วเราจะได้ป้องกันมันยังไง
ที่หมอจิมมี่พูดถึงเรื่องหวานดันมันเนาะทีนี้ก็อยากขอยกตัวอย่างเคสเรื่องดันละกันเนี่ยมีคนไข้เพิ่งมาหาเลยใกล้ๆนี้เลยเนาะก็คือแบบว่าเป็นผู้ชายไทยอายุประมาณแบบ60ปีแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเผอิญช่วงโควิดอ่ะเป็นโควิดคือเหมือนถึงว่ามันคนไข้เป็นโควิดเยอะก็เลยไม่กล้าไปตรวจสุขภาพเพราะว่ากลัวที่จะเป็นโควิดก็เลยไม่ได้ไปคราวนี้เขาบอกว่าเขาก็กินอาหารตามปกตินะแต่เขาก็รู้ว่าเขามีโรคความดันแต่ก็เป็นไม่ได้เยอะไงก็เลยไม่ได้กินยานึกว่าไม่เป็นอะไรคราวนี้อยู่ๆเนี่ยก็ปีนี้เดือนประมาณเดือนพฤษภาก็อยู่ว่าเอ๊ะทำไมแบบน้ำหนักมันขึ้นเยอะตัวบวมจากกับน้ำหนัก70ขึ้นเป็น90แล้วแบบเหนื่อยมากแบบหายใจไม่ออกคราวนี้นึกว่าเป็นโรคหัวใจก็เลยไปที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าหมอตรวจออกมาก็คือว่าเป็นภาวะไตวายฉับพลัน
ติด
ก็คือว่าตัวบวมจากที่ไตไม่ทำงานก็เลยต้องมีการรักษาขับปัสสาวะขับน้ำออกอะไรออกรักษาไตอะไรเงี้ยก็เลยถึงจะว่าประคองมาได้แล้วก็น้ำหนักลดลงไปเหลือ70กว่าแล้วก็คือคุมน้ำได้แล้วประเด็นเรื่องนี้ก็คืออยากบอกว่าการที่เราปล่อยปละละเลยเรื่องความดันมาเป็นระยะเวลานานๆโดยที่เราไม่ได้ไปเขาเรียกว่าตรวจต่อเนื่องเนาะทำให้ท้ายที่สุดอะไตพังได้เลยนะ
ก็เมื่อกี้หมอเอมี่พูดมาเรื่องของดันเนาะอันนี้คือเรื่องของหวานกับมันแล้วกันเนาะเรื่องของความหวานเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยฉันชอบติดหวานชอบกินนู้นแต่ไปตรวจเลือดมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเบาหวานแต่น้ำตาลเริ่มเกินก็เอ๊ะไม่ได้เป็นโรคนี่แค่น้ำตาลเกินก็กินต่อไม่เห็นเป็นไรฉันไม่ได้เป็นโรคนี่ไม่ได้เห็นเป็นภาวะอะไรไม่ได้รู้สึกเหนื่อยไม่ได้เป็นปัสสาวะบ่อยไม่เห็นมีภาวะแต่ถ้าคุณยังทำพฤติกรรมนั้นไปเรื่อยๆปล่อยความหวานไปเรื่อยๆเพิ่มความหวานเข้าไปในร่างกายเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นเบาหวาน
อืม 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 อืม
เพราะสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าคุณเป็นเบาหวานเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไปส่งกระทบต่ออวัยวะอื่นด้วยเรื่องของไตเรื่องของตาถูกไหมครับเนาะแล้วก็ไขมันเหมือนกันถ้าคุณปล่อยละเลยมากๆไขมันถ้ามันก่อขึ้นมากเรื่อยๆในระยะ 10-15 ปีเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณเป็นเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเรื่องของหลอดเลือดและหัวใจหรือเรื่องของสโตรกเลยก็ได้ทีเดียว
จริง เพราะว่าอันเนี้ยขอยกตัวอย่างนิดนึง ก็คือมีคนไข้เป็นคนต่างชาติเนาะเป็นฝรั่งอายุแค่แบบ40กว่าปีเองบอกว่าเอ้ยหมอผมแบบฟิตมากมาเจอเราเพราะบอกว่าอยากดูแลตัวเองให้ดีไงคราวนี้ก็เลยบอกว่าก็เลยแบบว่าออกกำลังกายด้วยดูแลสุขภาพด้วยแต่ชอบกินของทอดมากแล้วชอบกินของทอดไม่ธรรมดาบอกว่าหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นของอาหารเยอรมันขาหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยชอบกินมากเลยคราวนี้ไม่อยู่วันนึงเขาบอกว่ากำลังเดินลู่สายพานอยู่ปกติเขาจะเดินอยู่แล้วอยู่ๆก็บอกว่า เจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ก็เลยไปตรวจแล้วก็เจอว่าเส้นเลือดอะคือมันบล็อกไปเลยนะไม่ใช่ขอดมันบล็อกไปเลยจนกระทั่งแบบต้องสวนหัวใจทั้งที่อายุแค่10กว่า40กว่าเองอันนี้ก็เป็นบอกว่าถึงแม้ว่าคุณน่ะคิดว่าการตรวจสุขภาพทุกอย่างดูปกตินะแต่เรื่องนี้ก็อาจจะเกิดได้เพราะว่าคุณมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เจ็บหน้าอก คุณรับประทานอาหารที่เหมาะสม หรือเปล่าหรืออาหารที่คุณเข้าไปเนี่ยไม่มีสารอาหารและแร่ธาตุเลยก็ได้
หรือไม่มีความหลากหลายอะไรเลย
หรือไม่มีความหลากหลายเลยแต่คราวนี้เนี่ยก็มีเคสเหมือนกันคนไข้ไปตรวจมาโอ้โหสวยหมดเลย
อืม
ทุกอย่างสูงหมดเลยในเลือด
อ่านี่ดูดี
ต้องเข้าใจว่าอันนี้มันคือตรวจจากเลือดถูกไหมครับเนาะแต่มันจะมีภาวะบางภาวะที่ค่าพวกนี้มันสูงในเลือดแต่คนไข้ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ในร่างกาย
เลือดใช่ใช่ อ่าจริง
ทำไมบางคนตรวจสุขภาพทุกปีแต่สุดท้ายก็กลับเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคร้ายระยะสุดท้ายหมอเอมี่ว่าไงบ้างครับ
ที่เกิดขึ้นคนได้บ่อยแล้วก็เจอก็คือตรวจแล้วนะ แต่มันดันไม่เจอแล้วมะเร็งมันโตเร็วอันเนี้ยเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเหมือนกันก็คือว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือพออายุ60ขึ้นไปอ่ะส่วนใหญ่เขาจะมีการตรวจส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคราวนี้เคสนี้เกิดขึ้นว่าเขาอ่ะเพิ่งส่องกล้องมา6เดือนที่แล้วเองแต่อยู่ๆก็บอกว่ามีอาการกลืนแล้วแบบติดแบบกลืนแล้วแน่นแบบอาหารไม่ย่อยเลยไปหาหมอหมอก็นึกว่าเป็นโรคกระเพาะก็เลยให้ยาแบบว่าลดกรดอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้กินลดกรดแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ถ่ายไม่ได้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยปรากฏว่าไปเช็คกลายเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารก็บอกว่าเอ๊ะแต่หมอเพิ่งตรวจ6เดือนที่แล้วเองอ่ะแล้วทำไมถึงเป็นอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นมะเร็งที่มันค่อนข้างดุแล้วมันเติบโตเร็วมาก6เดือนมันก็โตได้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกว่ามันมีหลายสาเหตุนะว่าทำไมจริงๆแล้วเราอาจจะตรวจสุขภาพทุกปีแต่มันแบบตรวจได้แบบว่าไม่ครบแล้วมันก็แบบทำให้เป็นมะเร็งโรคร้ายแรงได้ร่างกายเรามันเชื่อมโยงกันไปหมดเนาะมันก็จะมีหลายๆ
อืม อืม
paper อะค่ะที่บอกว่าจริงๆแล้วการตรวจลำไส้เนี่ยมันดูได้หลายอย่างนะการตรวจอุจจาระนี่แหละก็คือ1ดูทั้งการเชื่อมโยงของสมองการเชื่อมโยงของภูมิคุ้มกันเพราะมันก็มีหลายๆอย่างบอกว่าถ้าลำไส้คุณไม่ดีคุณจะดูดซึมยังไงใช่ปะคุณจะเอาใช้อาหารไปใช้ยังไงภูมิคุณมันจะโอเคหรือเปล่าอันที่3ที่เจอได้ง่ายมากอีกอันก็คือผิวหนังมันก็มีหลายเคสที่ว่าพอลำไส้คุณไม่ดีอ่ะจะเป็นผื่นก็ง่ายใช่ปะเป็นโรคสะเก็ดเงินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เจอได้ค่อนข้างเยอะหรือที่เจอบ่อยเป็นสิวที่หน้า
อืมอืม อืม
ทีนี้การเป็นสิวที่หน้ามันอาจจะไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณแบบจะไปแบบว่าหาหมอสิวรักษาแค่หน้าที่สิวไงที่ผิวจริงๆคุณอาจจะต้องแก้ที่ลำไส้ก่อนก็ได้เนาะคราวนี้ก็เลยอยากยกตัวอย่างเคสนิดนึงมีคนไข้แบบอายุแบบ18 19เพิ่งเรียนมหาลัยเองมาหาแต่ว่าเรียนอยู่ต่างประเทศคราวนี้ประเด็นของน้องคนนี้คือเขาแบบเขาเล่านะว่าเนี่ยเขาอะรู้สึกว่าเขาเป็นซึมเศร้ากับเป็นโรควิตกกังวลตั้งแต่ 7-8 ขวบเลยนะคือเป็นตั้งแต่เด็กมากเขาบอกว่าเขาจำไม่ค่อยได้เลยว่าเขาแบบมีความสุขเมื่อไหร่ ประเด็นคือเด็กคนนี้ที่มาหาเนี่ยไม่ใช่ซึมเศร้านะตอนแรกมาหาเขาก็เป็นผื่นที่คอก่อนแต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นผื่นแปลกๆที่คออย่างเงี้ยไปหาหมอหลายคนแล้วไม่หายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยดูผื่นที่คอเอ๊ะทำไมมันแบบหน้าตาเหมือนสะเก็ดเงินจังก็เลยมาซักประวัติเพิ่มเติมแล้วพบว่าเขาอะเป็นวิตกกังวลมานานมากแล้วแล้วก็กินยาหมอให้กินยาตั้งแต่อายุ 12-13 จนกินมาถึงปัจจุบันก็ 7-8 ปีแล้วใช่ป่ะแต่ก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยก็เลยซักต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นประเด็นคือน้องคนนี้เป็นลูกครึ่ง
อืม
แล้วก็เติบโตที่ต่างประเทศตอนนี้อยู่อเมริกาประเด็นอาหารก็คือกินนม เนาะกินไข่กินพวกขนมปังอาหารฝรั่งอ่ะอาหาร
อาหารแปรรูปทั้งหลาย
แปรรูปค่อนข้างเยอะแล้วกินมาตลอดคราวนี้เราก็เลยเอ๊ะสงสัยว่าแบบว่ามันจะเกี่ยวข้องกันไหมอย่างที่บอกว่าลำไส้มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ได้ชัดเจนคราวนี้เราก็เลยบอกว่าเอา ปัสสาวะของน้องเนี่ยมาตรวจดูเนาะก็พบว่าแบบว่าเอ๊ะน้องแบบลำไส้ไม่ค่อยโอเคเลยอะมีการเหมือนกับว่าหนึ่งมีภาวะแบบลำไส้รั่วค่อนข้างเยอะลำไส้อักเสบเยอะมากเนาะแล้วก็เจอบอกว่าสารสื่อประสาทสมองมีความเครียดอะโดพามีนนี่สูงมากเลยเนาะแล้วก็มีพวกเซโรโทนินนี่น้อยมากเลยก็หมายความว่าอะไรเขามีภาวะเครียดเยอะมาก
อืม
แล้วก็ร่างกายไม่สามารถสร้างฮอร์โมนความสุขเนาะหรือว่าสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าเซโรโทนินได้ก็เลยทำให้เขามีอารมณ์ที่เหมือนกับว่าซึมเศร้าได้ง่ายเนาะประเด็นก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีลำไส้อักเสบแต่ว่าเพราะอะไรทำให้ลำไส้อักเสบก็ต้องไปหาเพิ่มเติมใช่ปะคราวนี้ก็เลยขอตรวจเลือดเพิ่ม ก็เลยไปเจอว่าเอ๊ะน้องเขาเนี่ยจริงๆไม่สามารถกินกลูเตนได้นะเพราะว่าอาหารที่แพ้มาเราจะไม่บอกว่าแพ้เนาะเราบอกว่าอาหารที่น้องเขา เนาะ sensitive เนี่ยก็คือเป็นพวกอาหารแปรรูปพวกขนมปังเงี้ยพวกยีสต์พวกอะไรอย่างงี้หมดเลยเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้องคนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องแบบกลูเตนละคราวนี้ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะน้องเขาเป็นแบบว่าเป็นโรคซีลิแอคไหมซีลิแอคหมายถึงโรคที่ร่างกายเราไม่สามารถกินกลูเตนได้แล้วไปทำให้ลำไส้เราเองอักเสบปรากฏว่าซีลิแอคก็ไม่ใช่เนาะน้องเขาเป็นโรคประเภทที่ว่า แพ้กลูเตนแต่ว่าทำให้ลำไส้อักเสบแต่ไม่ใช่ซีลิแอคแค่นั้นเองก็เลยบอกน้องว่าลองงดกลูเตนไหมแล้วก็ลองกินโปรไบโอติกไหมปรับเปลี่ยนลำไส้ดูปรากฏว่างดแค่แบบ2อาทิตย์อะคืออาการดีขึ้นชัดเจนเนาะก็คือจากที่เขาซึมเศร้านู่นนี่นั่นเขาบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วเริ่มกินยาได้น้อยลงเนาะวิตกกังวลน้อยลงเครียดน้อยลงแล้วที่สำคัญผื่นดีขึ้นด้วยการที่เขาเป็นสะเก็ดเงินอะมันก็ค่อยๆแบบว่าลดลงหายลงไปอันนี้ก็เลยเป็นแบบว่าเคสตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเราเป็นอันนึงอะมันอาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียวเราต้องเจาะลึกลงไปว่าเป็นอะไรระบบอะไรที่คุณมีปัญหา
อืม อืม